ไอ้บนสะพานนี่ใครมาหันนั่นน่ะ
อยู่ซุ่มอยู่กันไง
ต้องนิ่งๆอ่ะ
นิ่งๆเราเก็บเก็บกับนักเลยกะ
เขาหันเลยกะ
ตกลงละลงละไอ้เสิร์ช
ไว้แล้ว
ขาไม่ดีอย่างนี้นี่เสิร์ชแน่นอนครับ
<laughs> กระโดดกระเดกกระเดกกระเดก
วิ่งอย่างนี้ ลงสะพานแล้วครับ ถ้าอยู่อีกหน่อยตายแน่
ที่โดนยิงไหล่ ไหล่สองข้างโดนยิงขาอีกอัน
เพราะด้านซ้ายสีแดงเริ่มมาแล้วครับ
เออโดนยิงเหรอ <laughs> อยู่บนขนาดดีแล้วลงมาอีหยัง
อุ๊ย
โดนแล้วครับ
ดอกแดกดอกแดกดอกแดกมา
ดูท่าเดินนะครับอันนี้เหยียบกับระเบิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ มาแล้วครับเดินนะท่าเดิน
ยกขึ้น พยายามยกขึ้นเอานิ้วนิ้วโป้งนี่กด กดให้ได้ดันมันจะดันขึ้น
กลัวไม่ได้เข้ากล้องครับเลยยอมโดนยิงตายไปก่อนนะครับ
เออซีเกนโดนสองละ สิบนาทีแรก